ทุเรียนหมอนทองเนื้อดีเกรดพรีเมียมขีดละสามสิบเก้าบาทว้าวถ้าพูดถึงราชาของผลไม้หนึ่งเดียวในใจต้องยกให้ทุเรียนและที่พิษณุโลกก็มีร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่าคุณภาพทุเรียนเกรดพรีเมียมนั่นก็คือราชาทุเรียนพิษณุโลกพิกัดบนถนนบรมไตรใกล้ซอยยี่สิบสองติดร้านมาดามซูสบันงาอำเภอเมืองพิษณุโลกเพราะที่นี่เขาขายหมอนทองเกรดพรีเมียมกิโลกรัมละเก้าสิบเก้าบาททั้งร้านราคาดีมีให้เลือกหลายแบบสุกงอมกรอบนอกนุ่มในเนื้อเนียนหอมหวานมันฟินทุกคำแถมยังมีบริการเลือกและปอกให้ฟรีเอาใจสายกินได้เนื้อไม่ถูกใจเคลมได้ทันทีสำหรับใครที่ไม่อยากแกะเองก็มีแบบเนื้อล้วนให้เลือกทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียมขีดละสามสิบเก้าบาทจะเอาแบบกรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกหรือสุกห่ามเลือกได้ตามใจชอบบอกเลยเนื้อโคตรดีหอมหวานมันแบบนี้สายทุเรียนห้ามพลาดชี้เป้าให้แล้วนะราชาทุเรียนพิษณุโลกร้านเปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงสามทุ่ม